สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะฮะกับ bmax FMA นะครับ โอเค ในส่วนของวันนี้ก็มาในธีมล้อโตเหมือนเดิม ซึ่งล้อโตในครั้งนี้จะเป็นล้อโต หน้า กว้างหลังแคบนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็ มี 2 แบบนะ จะเป็นล้อโต 32 มิลนะฮะ แล้วก็ ล้อตันสีดำ แต่ว่าการแต่งยังเป็นคนละแบบ อันนี้ก็จะเป็นการแต่งแบบหนึ่งโดยใช้ล้อโตหน้ากว้างหลังแคบนะฮะ การแต่งรถครั้งนี้เป็นแค่แนวทางการแต่งรถนะครับ ไม่ได้สามารถว่าแต่งแบบนี้เราจะชนะที่เหลืออยู่ที่การ set up ในแต่ละสนามเพื่อให้เข้ากันนะฮะ เซตเบรก เซตมอเตอร์ เซตเฟือง เซตโล เซตทุกอย่างเลยนะฮะ ฉะนั้นนี่เป็นแค่แนวทางการแต่งนะครับ ในการแต่ง FMA ในครั้งนี้ก็จะเหมือนเดิมก็คือ ส่วนด้านในก็จะเป็นการใส่ลูกปืนล้อนะฮะ ลูกปืนล้อ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นลูกปืนล้อไฮเกรดแกนล้นอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ส่วนสะพานไฟสีทองก็เหมือนเดิมนะฮะ เป็นสะพานไฟจาก Gold Terminal for Super X นะฮะ เป็นสะพานไฟ Super X นะ ใส่ร่วมกับตัวโครง FMA ได้ แล้วก็เพลาขับ Super S หัวสีฟ้าสามารถใส่ร่วมกับโครง FMA ได้นะครับ ในส่วนของการดามเฟืองก็จะดามเหมือนที่เคยดามกันนะฮะ อันนี้เคยดามทั่วๆไปเลยก็คือเป็นตัวเฟืองแล้วก็ใส่ลูกปืน A ใส่แหวนรองโลนะฮะ แล้วก็ลูกปืน AO 620 นะครับ AO 620 นะ แป๊บนะฮะ ให้กล้องมันซูมนี่ AO 620 นะฮะ ประมาณนี้ แนะนำว่าสำหรับล้อโตน่าจะเล่นเฟืองสีไม่ก็ 4.2.1 ก็คือเฟืองสีแดงนะฮะ ส่วนไอ้ 3.5 3.7 เนี่ย ก็ลองได้นะฮะ ไม่มีผิดไม่มีถูก โอเค ก็ใส่ที่ข้อเฟืองปกติเลยนะฮะ โดย FMA จะไม่มีการดามเฟืองนะฮะ ต้องบอกก่อนเพราะว่าดามเฟืองมันดามยากก็จะไม่ดามกัน โอเค เสร็จ ในส่วนของ2คลิปแรกที่เคยทำ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นจะแปะไว้ที่ท้ายคลิป ถ้าแปะไม่พอเดี๋ยวจะแปะตรงช่องคำอธิบายนะฮะ ก็ในส่วนของตัวรถจะมีความสูงเนาะ พอเป็นล้อโตนะครับ 2คลิปแรกผมใส่ underguard แต่ว่าในครั้งนี้ผมจะใส่เบรกไม้ตีม2อัน ซึ่ง เบรกไม้ตีม2อันมีวิธีใส่อยู่นะฮะ สำหรับโครง FMA นะฮะ ถามว่า อ้าวพี่ใส่ โครง FMA อย่างเงี้ย แล้ว ล้อมันโตเงี้ย ไม้ตีมธรรมดาเนี่ยถึงเหรอ เราสามารถต่อตัวเสริมได้ด้วยการใช้ ตัวบูท ขนาด 3 มิล นะฮะ 3 มิลลงมานะครับ ถ้าไม่พอก็ต่ออีก 1.5 ก็ได้ แต่ว่าอย่าเกินกว่านั้นเพราะว่ามันจะติดพื้นใบนะฮะ นี่คือ 3 มิลนะครับ วิธีใส่ก็คือ ไม่ยาก อันดับแรกนะฮะ ก็ ให้เรา ใช้ตัว ไม้ติม ที่ใส่ ตัวน็อต taper ประมาณ 10 มิล 15 มิลลิเมตรนะฮะ ต่อด้วยบูท3มิลลงไปก่อน แล้วก็ทำการ ขันเข้ากับตัว รูส่วนหน้าก็คือรู2รูตรงนี้ริมนอกสุดที่เป็นรูโลนี่แหละฮะ ใส่เข้าไปนะครับ ทำการขันให้เรียบร้อยนะฮะ ยังไม่ต้องถึงกับขั้นขันลึกก็ได้ ขันบางๆไปก่อน ให้ตัวน็อตมันเข้าไปกับรูนะฮะ เพื่อเวลาเราพลิกกลับเนี่ย มันจะได้ไม่ร่วงนะฮะ โอเค เข้าละ นี่คือไม่ร่วง จากนั้นรูที่2จะเป็น ให้เราคว้านรูจากด้าน นับจากรูภายนอกเข้ามารูที่3นะฮะ แล้วก็ใช้เสา 20 ถึง 25 มิลขึ้นไปนะฮะ ประมาณนี้นะ ทำการขันน็อต เข้ารูให้เรียบร้อย พอดีว่าใส่ ไม่ค่อย เต็งเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมีบูทด้วยมันเลยเวลาขันน็อตมันขันลำบากนะฮะ เอาเทปไปออกมาก่อน โอเค ก็เหมือนเดิมนะ ใส่น็อตเข้าไป ใส่บูทลงมา
แล้วก็ ยัดเข้าไปกับรูที่จะต้องใช้นะฮะ
ขันน็อตเข้าไปก่อน นี่ ทรงมันจะเป็นประมาณนี้ นะ ให้เราเผยอตัวไม้ ให้ส่วนด้านปลายของล่างไม้กับบนไม้เนี่ยประกบ กันกับตัวไม้เต็มด้านล่างแถวล่างให้เป็นตัวเนินสามเหลี่ยมแบบนี้ นะ นี่นะ แล้วจากนั้นเนี่ยอย่าให้มันทับกันนะให้มันประกบกันเฉยๆเป็นสามเหลี่ยมแบบที่ผมบอกแล้วค่อยๆขันน็อตเข้าไปนะครับ ยังไม่ต้องสุดก็ได้ให้มันเหลือนิดเดียวนิดเดียวเองนะ แล้วจากนั้นเราก็ขันตัวด้านใน ด้านในทำไมด้านใน พี่ด้านในถ้าไม่ใช่น็อต25 20 มิล25 มิลเนี่ย ใส่ตัวอื่นได้ไหม หมายถึงว่าใส่เสาน็อต taper ประมาณ10 มิลได้ไหมก็ใส่ได้แล้วทำไมพี่ถึงใส่เสาที่มันเป็น25 มิลก็เพราะว่า เผื่อใส่ตุ้มด้านหน้านะครับตุ้มหน้า แค่นั้นเองนะฮะ มันเป็นการเซตที่เราจะไม่ต้องแบบว่าดึงน็อตเข้าน็อตออกอะไรเงี้ยก็คือใส่ให้มันเป็นแบบ เผื่อไว้เลยนะ แล้วมอเตอร์หนักหน้าเนี่ยมันใส่ตุ้มหน้า มันจะไม่หนักไปหรอพี่บางทีการมีมอเตอร์ด้านหน้าเนี่ยแต่ว่าไม่มีตัวตุ้มตบเนี่ยทำให้ เวลาลงพื้นในบางสนามที่ว่ามันมีจามเนี่ยมันโดดลงไม่ทันนะฮะ ตัวตุ้มมันก็คือใช้ช่วยตบลงมานะครับ หรือว่าทริคเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าใครใส่พวกกันชน ใครอยากลองใส่เสาตรงด้านริมสุดให้มันสูงขึ้นมาไว้ใส่ตุ้มแบบตุ้มสลิมก็ใส่ได้นะไม่ผิด แต่ระวังเรื่องเดียวว่าเวลาใส่กล่องวัดรถระวังใส่ตุ้มใหญ่เกินแล้วมันจะเลยแค่นั้นแหละ เรียบร้อยครับประมาณนี้ มันจะเหมือนกับการใส่ยก ใส่บูทเพื่อให้ดาวตัวเบรกหลังลงมานะ เหมือนกัน อันนี้มันก็จะลงมาระดับหนึ่งแล้วทีนี้ถ้าทำเบรกเนี่ยก็โอกาสที่จะตัวเบรกจะสัมผัสกับตัวจำก็จะสูงขึ้นนะฮะประมาณนี้เหมือนกัน แข็งแรงไหมก็แข็งแรงระดับหนึ่งนะ งอยากไม่ต้องห่วงนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราก็จะใช้ตัวกันชนฟูเขาด้านหลัง จะเป็น รหัส ไฮเกรด954 97 template อลูมิเนียม ball bearing ก็คือ UFO แบบ 3 มิลนี่แหละนะ ไว้ใช้แบบว่าเวลา ขึ้นในส่วนของโดดถ้ามันเบี้ยวเนี่ยเวลามันแตกขอบรางโลมันจะถลายลงประมาณนี้ นะ แล้วก็ใส่โลถ้วยขึ้นไป จากนั้นเราก็ใส่ตัวค้ำโลเนี่ยนะ เสาที่ใช้ก็คือเป็นเสาน็อตประมาณ30มิลก็ได้หรือจะต่ำกว่านี้ก็ได้แต่ขอให้มันใส่ค้ำโลถึง วิธีใส่ค้ำโลก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะจริงๆเคยทำคลิปไว้แต่ถ้าเกิด ใครขี้เกียจหาหรือก็ดูจากตรงนี้ได้อันนี้คือตัวค้ำโล ส่วนนี้คือ ตัว น็อตตัวเมียให้เอาน็อตตัวเมียยัดเข้าไปที่รู ตัวที่ค้ำโลหรือว่าที่เรียกค้ำราง นะครับ ให้ส่วนของตัวน็อต ตัวเมียเนี่ยมันเข้าไปเป็นรูของตัวค้ำโลพอดีมันจะเป็นรูประมาณนี้เลยนะฮะถ้าสวมพอดีนะ รูจะประมาณนี้ แล้วก็หย่อนเข้าไป ที่ตัวน็อต นี้นะ น็อต นี้สงสัยน็อตตัวเมียมันคลายนิดนึง เราก็เพราะว่าผมหมุนตัวค้ำโลมันแน่นไปเนาะน็อตตัวเมียมันก็เลยคลายตามไปด้วย อันนี้ก็ต้องขันให้มันแน่นก่อนแล้วค่อยใส่ตัวค้ำโลนะ โอเค แล้วเราก็กะมุมนะฮะกะมุมแล้วค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนให้เข้ากับรูน็อตนะ ถ้ามันเข้าเมื่อไหร่อ่ะ มันจะเขย่าและไม่หลุดนี่คือเข้าแล้ว จากนั้นเราก็ดึงตัวค้ำรางให้มันตึงนะหรือค้ำโลนี่แหละให้มันตึง แล้วก็ค่อยหมุนเข้าไปมันจะแน่นเข้าไปแบบนี้ มันมีอีกวิธีหนึ่งที่แบบว่า ทุกคนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้ก็จะบอกให้ว่า ตัวเนี้ยเวลามันตัวค้ำรางพิงรางเวลามันกระแทกบ่อยๆเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะคลายนะฮะ มีวิธีแก้คือให้เสา ใส่เสา อาจจะเป็น30มิลก็ได้ให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะสูงขึ้นมาอาจจะเห็นหัวน็อต ปิ่มๆขึ้นตรงพิงรางก็ได้แล้วให้ใช้ตัวจุบยางแบบนี้ จุบยางแบบนี้นะ หาได้ตามพวกกันชนหรือว่าจะมีขายแยกต่างหากที่มันจะยาวๆเฟื่อยๆแบบนี้เลยอ่ะ อันเนี้ยผมจำรหัสไม่ได้นะ แต่ว่ามันจะมีอยู่เดี๋ยวนี้นะ rubber tapping อะไรเนี่ยแหละ ก็ เสียบเข้าไปตรงนี้เลย เสียบเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะฮะ แล้วมันจะทำให้น็อตไม่คลาย แต่เนี้ยตัวเสามันเล็กก็เลยถามว่าเสียบได้ไหมก็เสียบได้นะ ประมาณเนี้ย แต่อาจจะตัดให้มันสั้นอีกนิดนึงก็ได้ นะฮะ เพื่อการไม่ให้ตัวน็อตตัวเมียที่อยู่ด้านในตัวค้ำรางมันคลายออกมานะฮะ อ่ะมาพูดถึงเสาที่ไว้ยาวใส่ตุ้มนะ ประโยชน์ออกมาในอย่างนึงก็คือว่าสามารถใส่ตัวโลได้ ใส่ตัวชุดกันชนสวมเข้าไปได้แบบนี้ นะ ก็นั่นแหละ ทีนี้ ถามว่าพี่อย่างนั้น ถ้าเกิดไม่อยากได้เสาอ่ะขันน็อตลงไปได้ไหมก็ขันน็อตลงไปได้ แต่ว่าไอ้ส่วนที่มันเชื่อมกับตัว ใต้เบรกตรงเนี้ย ควรเป็นน็อตสั้น ไม่งั้นเดี๋ยวมันชนกันเดี๋ยวมันเข้ากันไม่ได้ นะฮะ โอเคทีนี้เพื่อถ้าไม่อยากให้ตัวกันชนเป็นรอยนะฮะให้ใส่แหวนรองน็อตไว้ก่อนแล้วตามด้วย ตัวกันคลายนะฮะแหวนกันคลายจะคล้ายๆแหวนรองน็อตนี่แหละ แต่ว่าตัววงกลมมันจะไม่สนิทกันมันจะมี power เพเยอขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ จากนั้นเราก็ใส่น็อตตัวเมียนะครับ หรือถ้าใครไม่อยากใส่กันคลายล็อกนัททีเดียวจบเลยฮะ แค่นั้นเอง ส่วนด้านหน้าประมาณนี้ เราก็ใส่ตุ้มเข้าไป แบบนี้ แล้วก็จุกยางนะฮะ เสร็จแล้วในส่วนของด้านหน้านะครับ ต่อมา ด้านหลัง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราใช้ปีกหลังของ AR แต่เป็นไฮเกรดตอนนี้ก็ยังพอหาได้อยู่เพราะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ปีกหลังถ้าเป็น FRP จะเป็นแบบนี้นะทรงแบบนี้ อันนี้จะเป็นไฮเกรดนะฮะ ใส่ด้วย น็อตหัวน็อตประมาณ 30 มิลถ้าจำไม่ผิด นะครับ ประมาณ 30 มิลนะฮะ step การใส่มีอะไรบ้าง step การใส่ก็คือใส่ตัวโล 17 มิล นะฮะโล 17 มิลใส่ช่องไหน ก็จะช่องด้านในแต่ไม่สุด ถ้าเป็นพวกของ high grade อ่ะมันจะมีตัวเลขกำกับอยู่ว่ารูไหนเป็นรูกี่มิลนะฮะ จากนั้น เรา ใส่น็อตเราใส่บูทเพิ่มเติมเป็นบูท7 มิลแล้วก็ต่อด้วยตัว น็อตตัวเมียกับแหวนกันคลายเพราะว่า จริงๆใส่ได้ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหมได้แล้วไปล็อกข้างบนทีเดียวก็ได้แต่ผมมา step ผมมาที่ทำไว้เนี่ยก็เพื่อไม่ให้ส่วนบนส่วนล่างมันหลุดพร้อมกันฉะนั้นผมจะล็อก step หนึ่งก่อนแล้วก็ตามด้วยใส่บูท7 มิลแล้วก็ต่อด้วยตัวน็อตข้างบนอีกส่วนหนึ่งส่วนหัวน็อตที่มันปิ่มๆมาเราสามารถไม่ใส่จุบท่อยางแล้วก็ใส่ ball cap เข้าไปเพื่อปิดแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ยาก ประมาณนี้ โอเค ส่วนของข้างล่าง ตัวนี้จะใส่ ตัว กันชน Super X ด้านหน้าแต่ตัวนี้เป็นคาร์บอนหายากแล้วแต่ก็ยังหาได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเอาง่ายๆจะมี FRP ที่เป็น Super กันชนหน้า Super X ที่เป็น FRP อยู่นะฮะก็ใส่เป็นกันแขวนเหมือนกันใส่ที่รูไหนใส่ที่รูที่3ของเบรกนับจากตัวปลายสุด1 2 3รูที่3นะฮะ ก็ นี่ไงเบรกใหญ่นับไปเลยรูที่1 1 2 3รูตรงนี้ที่จะใส่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ยึดด้วยน็อตตัวเมียเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็น็อตสั้นประมาณ8อันนี้รู้สึกจะใช้8มิลเพื่อให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนะมันจะได้ล็อกกับน็อตตัวเมียง่ายขึ้น เสา taper ก็ควาน taper ให้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งเสาอยู่ประมาณรู้สึกเสานี้จะประมาณ25 มิลถ้าจำไม่ผิด25 มิลนะฮะ 27.5 ตีไป25 มิล โอเคมีเสานี้ไว้ทำไมก็เสาเนี้ยเอาไว้สำหรับใส่ตุ้มถ้าอยากใส่หรือเก็บไว้ก็ได้นะครับแต่ข้างล่างปิดด้วยอะไรข้างล่างก็ปิดด้วยน็อตที่มีขนาด8มิลขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ต่อด้วยตัวบูท1ข้อก็คือบูท3มิล ยัดเข้าไปเพื่อเป็นเสริมให้ตัวเบรกใหญ่เนี่ยมันก้มต่ำลงมานะครับ ใส่ตรงไหนก็ใส่ตรงรูด้านล่างสองล่างตรงเนี้ย วิธีใส่เนาะก็หลังจากที่เราลอง น็อตเข้าไปที่รูโครงเรียบร้อยก็ให้กด ลงนิดนึงแล้วก็หา ไขควงนะครับ หาไขควงมาดัน ตัว น็อตให้เข้ากับรูโครงนะฮะ ประมาณนี้ ขันให้มันแน่น มันก็จะได้ระดับที่ปรับมาพอดีกับด้านหน้าเหมือนกันก็จะโดนเบรกด้วยก็จะสัมผัสพื้นได้เต็มที่นะครับ นี่นะ มันก็จะสัมผัสพื้นได้เยอะกว่า แต่ถ้าใครเห็นว่ายังลงไม่สะใจก็ เอาบูท 1.5 มิลมาเสริมให้มันต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวการแขวนปกติเราก็จะสามารถใช้ได้ทั้ง กับด้านยังไงก็ได้ให้หน้าอยู่ด้านหลังให้หน้าเข้าในหรือให้หลังเข้าในก็ได้หลังเข้าในจะใช้สำหรับพวกที่ล้อที่เป็นล้อกลางหรือมันจะแคบ วงแคบนะเพราะว่ามันจะอยู่ด้านในในส่วนของด้านเข้าในตัวด้านหน้าด้านในนี้พอดีแต่ถ้าใช้ล้อกว้างเนี่ย ก็ให้สับแบบนี้มันจะไม่โดนล้อนะฮะ โอเค ต่อมา ตัวเนี้ย เราจะยึดด้วยน็อตหัวเห็ดก็ได้หรือถ้าใครอยากจะเพิ่ม option ให้ใช้น็อต ตัวตบหลังนี้ก็ได้ยึดได้เหมือนกันนะครับ ตัวตบหลังเนี่ยปกติตัวมันจะกว้างแล้วก็จะใส่ยากเพราะว่า บล็อก ขันด้วยกระแจมันยากแต่เราก็มีอีกวิธีหนึ่งให้ใช้ตัวบล็อก ที่เป็น2ด้านแบบนี้ ตัวกระแจจะอยู่ที่ตัว4มิลนะฮะก็ให้บล็อกมันหมุนกดเข้าไปแล้วก็หมุนจะหมุนง่ายมาก แนะนำไม่ซื้อติดไว้นะครับจะดีมาก แต่ถ้าเป็นตัวบล็อกของทามิยาที่เป็นแท่งๆเหมือนกันเนี่ยมันจะหมุนไม่ได้เพราะว่า ส่วนด้านในมันไม่ได้กว้างอันนี้ส่วนด้านในมันจะโบไปทะลุอีกด้านเลยนะฮะ เนี่ยทะลุอีกด้านเลย เห็นปะมันก็เลยจำกัดมันก็เลยสามารถสวมเข้าไปที่ตัว กลมๆของตัวตบได้ เพราะมันไม่ติด โอเค ตัวนี้ก็ ผมเคยรีวิวแต่เป็น FRP ตัว High Grade จะไม่ได้ให้ตัวน็อต ไอตัวนี้มา ตัวนี้ต้องไปหาจาก FRP ถ้าจะไม่ผิด หรือเปล่าจะไม่ได้นะ แต่รู้สึกจะไม่มี แต่บูทตัวนี้ไม่มีแน่นอน บูทต้องไปหาเสริมมาเองนะฮะ บูท7บูท12 มิลนะฮะ เพื่อยื่นระยะตัวตบให้มันกว้างขึ้น นี่ก็ใส่เข้าไปปกติ เรียบร้อย โอเค จะเสร็จแล้ว ต่อมานะครับ เราก็ใส่เหมือนเดิมกับ ตัวปีกหลัง High Grade AR แต่ตอนนี้ราคาค่อนข้างแพง ถ้าอยากได้ก็ FRP ก็มีขายได้ตลอด มีตลอดเรื่อยๆนะฮะ ใครอยากแต่งตามเอาอะไรอะไรบ้าง ไม่รู้จะซื้ออะไรที่ไหน ก็จะแนะนำร้านไวรัสนี้ mini 4 Wheel นะครับ ทัก ก็มีบริการส่งแบบออนไลน์นะฮะ มี ลิงก์เพจอยู่ด้านล่างใต้คำอธิบายใต้คลิปนะฮะ ทักไปทางเพจไวรัสบอกว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าภายในร้านไวรัส mini 4 Wheel ถึง 15% นะฮะ รถ mini 4 Wheel ก็มีนะฮะ ก็ ผมเกือบลืมว่า คำถามที่ว่าที่ ล้อเนี่ยมันเข้ามากเลยล้อเขียวอะมันมาจากไหน ล้อเขียวมาจาก บีดแมกนัมพรีเมียม กับบีดแมกนัมทั่วไปรถคันที่ 4 ของโกนะฮะ ในเรื่องนักซิ่งสายฟ้า จะมีล้อเขียวแบบนี้อยู่ ก็ ไป หรือไประเบิดกล่องเอาล้อมาใช้ได้นะครับ ยางดำตัวนี้เป็นยาง super hard ที่มาจากรถ limited ซึ่งตอนนี้หาไม่ได้แล้ว หาได้ราคาก็เกือบพันณเวลาที่โพสต์ ปี 2024 นั่นก็คือ Red Empire Black Special กับ Shooting Star Power Star นะฮะ สองคันนี้จะให้ สองคันนี้เป็นรหัส 9 และเดี๋ยว ถ้าใครยังไม่เคยเห็นตัวรถ เดี๋ยวจะไว้ตรงช่องคำอธิบายก็ได้สำหรับยาจะมีแค่2คันนี้ที่ให้ยาง super hard นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะรีอีกไหม เป็นยาง super hard ที่เป็นหน้าแคบหลังกว้างแบบนี้เลยนะฮะ ผมก็มีอยู่อันเดียว มีแค่ยางนะ รถไม่อยู่แล้ว ประกบเข้าให้เรียบร้อย ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สนับสนุนช่องได้ด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิป หรือว่า support ด้วยการสมัครสมาชิก หรือใครไม่สะดวกการสมัครสมาชิกรายเดือนสามารถ support ในการ donate Super Thanks ที่ขวาล่างนะครับ หรือ จะ ก็ นั่นแหละ หรือจะกด Super Thanks แล้วก็ donate ก็ได้นะฮะ ถ้าไม่ได้เขียนว่า Super Thanks ก็จะมีเขียนคำว่าขอบคุณนี่แหละขวาล่างนะ เข้าไป donate กันได้นะครับ10 บาท 20 บาทถือว่าเป็น ค่าอะไหล่ค่าน้ำค่าไฟของช่องผมให้อยู่ได้นานๆนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ